อ่ะ ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ ซึ่งมาเจอกับผมในเกม Free Fire เช่นเคยแล้วครับนี่ วันนี้เรามาพร้อมชุด เดินชมวิววิวลมนะนี่เหยาะเหยาะเหยาะ ไม่รู้ชุดอะไรนะขอไปอ่านชื่อหน่อยนะนี่ ก็ชื่อชุดก็ประมาณนี้เลยนี่ชุดวัยรุ่นใจเกเรเฮ้ย
จะเติมความหวานให้ฉันทั้งหัวใจจะเติม
ส่วนด้วยกันนะ มีทรงผมแว่นเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะนี่ เป็นชุดที่เขาแจกฟรีนะกับแบบว่าเป็นยังไงอธิบายยังไงเดี๋ยว เป็นชุดที่แบบว่า เขาให้ สะสมผลึกคริสตัลมาแลกนะส่วนไอ้นี่ก็วิธีการแลกก็ของเดือนเมษาเดือนที่แล้วนะ ผมก็แลกไปนะประมาณสองผลึกคริสตัลนะได้มาเลยชุดนี้นะ ก็จะทยอยรีวิวไอ้แปดชุดนี้แล้วนะนี่แต่ละชุด ชุดเจ้าสาวนี่ก็เพิ่งได้มานะว่าได้มานานแล้ววะจะมาได้แล้ว อ่าวันนี้เราก็จะไปรีวิวในโหมด สี่ วี สี่ นะซึ่งเราไม่ได้ลงไปนานแล้วขอไปลงสักหน่อยนะ สี่ สี่ อ่า เพื่อประกันไม่เสียเวลาแล้วเนี่ยเราไปลุยกันเลย let's go ไปอ่ามาหน้านี้ก็เลือกปืนเลยเลือกเป็นทางด้านของปืนพกนะนี่ เป็นทางด้านของปืนพกนะมาเล่นได้มาสี่สี่ หวังว่ามันจะไม่เหมือนโหมดทั่วไปนะที่แบบว่าเจอแต่คนตึงนะ แถวนี้มีคนไหมครับขอยิงหน่อยครับมีคนไหมครับ เดินชิวปิวลมชมวิวนะ ชุดวัยรุ่นใจเกเรมาแล้ว เอ้ย ไว้ไว้ไว้ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ติดกับดักแล้ว อืมไว้ เอา โดนลัดเฉย แต่ก็ไม่เป็นไรนะมันเป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวก็คิดว่าไปซ้ำศพเขาอะไรวะเนี่ย โอ้โห อย่างเท่เลยครับพี่ เลือกปืนอันนี้กัน เออใช่นะวันนี้มีชุดใหม่เข้ามานะนั่นคือชุดนอนพาฝันนะนี่ ก็ ก็ต้องรู้นะ ถามว่าเอาไหมผมน่าจะไม่เอานะชุดนอนพาฝัน ว่า มันราคาเดียวกับแบ็กก๊อตเลยเหมือนตอนหน้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแบ็กก๊อตก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ หนึ่งพันแปดร้อยเพชรนะกว่าจะได้ไอ้แบ็กก๊อตนั่น โอ้ย โอ้โหตึงเกินเอามีดีเซลด้วย เออพี่สังเกตว่ามีดีเซลด้วย โอ้แต่ทีมเราก็ตึงเกิน
First blood. Double kill.
Help me please
ช่วยด้วยพบศัตรูแล้ว
เอาเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย เอาเลย โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห พระเอกไหมวะเนี่ยแบบว่าเก็บหมดเลยนั่น โอ้โหเพื่อน เอา
Triple kill.
อ๋อเออแบบนี้ต้องรายงานครับ พฤติกรรมไม่ดีเจตนาเจตนา รายงานไปเลยไม่ใช่พอเราแจ้งแล้วเขา เขาเข้ามานะแบบนี้ฮาเลย
Double kill.
มาดูคนตึงของเรากันครับ คนตึง
ระวังหลัง
มาดูคนตึงกัน คนตึงโอ้โห ตบมือครับตบมือกดไลค์ให้เขาเลยครับตึงจริง แล้วไอ้เบอร์สามมันจะออกทำไรวะนี่แค่ธรรมดานะ สี่สี่ธรรมดา ไปเราก็จะใช้ปืน แม็กเจ็ดในการซัดหน้ามันเลยนะ โอ้ตึงเกินครับพี่ตึงเกินครับ ตึงเกินครับ กดหน่อยครับพี่กดหน่อยครับ โอ้โหตึงเกินนะพี่ โอ้ยตึงเกิน และนี่นะคือชุด วัยรุ่นใจเกเรนี่เป็นชุดที่ก็มาแจกฟรีแล้วนะเป็นชุดที่แจกฟรีโดยเอาผลึกคิตันไปแล้วนะนี่ดูกล้ามมันซะก่อนโคตรใหญ่โคตรเบิ้มเลยอ่ะสมจริงที่เป็นได้ฉายาว่าวัยรุ่นใจเกเร
First blood.
อย่าตีกันอย่าตีกัน กูได้เอเคฟรีไว้ อย่าตีกันอย่าตีกัน
Double kill.
เฮ้ยยังไม่ได้คิวนึงเลยอ่ะ เอ้ยขอคิวมั่งดิโอ้ย อือหือ
พบศัตรูแล้ว
แหม โอ้โหศูนย์คิวนี่ขนาดสี่สี่ธรรมดานะเนี่ย
Double kill.
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย เอาไงวะบอทเพื่อนแพ้แล้วบอทเอาไง เอาปืนอะไรดีนะ เอาปืนนี้แล้วกัน เอ้ยเอาปืนที่ถูกดีกว่า อ่าปืน เอ็ม พี ไฟ นะชื่อเกาะไปซื้อเห็ด เพราะว่าเราพาใครรถมา แม่งเข้ากับกันเลยนะนี่ดินแดนทะเลทรายแม่งเข้ากับหนุ่มใจเกเร วัยรุ่นใจเกเรมาแล้วจ๋า อ่าหันหลังมาเอ้ยไม่ใช่ โอ้โหไอ้นู่น เอ ดับเบิลยู แน่นอนดูทรงแล้ว ไปไม่
First blood.
อ่าเสร็จตู้เสร็จกู โอ้ยอะไรวะ
Double kill.
อะไรวะ ลุงนี้ไม่น่าพาใครรถพา บัง ขายโรตีมาดีกว่า
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยเอาเลยเพื่อนเอาเลย อย่าเพิ่งมาช่วยเพื่อนอย่าเพิ่งมาช่วย อือหือเราจะดูเราจะโดนมันสวนกลับโอ้โหซับศพด้วย โอ้ โหไอ แม่งซ้ำศพ ทำไม ฮะไอ เออช่างเถอะเดี๋ยวค่อยไปซ้ำศพคืนนะไม่เป็นไร โหซ้ำโดนดูตูดซ้ำศพแน่ มาดิมาดิ ตายเร็วจัง
First blood.
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยนั่นข้างหน้า มีตัวไว้ข้างหน้า แตกไปดิ มาเป็นภาระแล้วโว้ย โอ้ดูดูว่า ดูว่าศัตรู โอ้ย Help me help me เพื่อน help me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  please help me please เอาเลยโอ้ย เพื่อน
ศัตรูแล้ว
เฮ้ย
Double kill.
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
โอ้ย โอ้โหยิงก็ไม่โดนสภาพแม่ง
Double kill.
โอ้ยโดนแล้ว โอเคไม่เป็นภาระแล้ว ตั้งใจเย็นๆไว้เพื่อนใจเย็นๆไว้ เอาเลยเอาเลย ชนะหรือแพ้ขึ้นอยู่กับนายเลยเพื่อน มีอะไรให้กำลังใจเพื่อนไหมวะอ๋อไอเนี่ย
อย่าให้มีครั้งที่สอง
ให้กำลังใจเพื่อนมันเหมือนไปดุเพื่อนเลยอ่ะ ฉันเชื่อว่านายทำได้เพื่อน นายต้องทำได้ ระวังนะเพื่อนมันมี เอ ดับเบิลยู นั่นไง นั่นไงเอาแล้ว อืม
Triple kill.
โป้ง โดนสวนกลับแล้ว เกมนี้น่าจะแพ้นะดูทรงแล้ว ถึงแพ้ก็ต้องเล่นให้สุดไปก่อน สุดกว่านี้ก็ไม่มีแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่าคิดอะไรกันนะ ไม่มีอะไรทั้งนั้น คราวนี้จะสวนกลับได้ไหม
ระวังหลัง
เอาเว้ย
รวมกันไว้
เผลอตั้งไอวอลแล้วชิบหาย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้เป็นเฝ้าละมะม่วงแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียวเว้ย
First blood.
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โดนเร็ว เอาไงเอาไงแพ้แน่นอนตรงนี้
Double kill.
อือหือไอ้นั่นก็ยิงกูไม่ได้ อือหือ
Double kill.
เอ้ยก็ ขอโทษนะที่แพ้เพราะว่าฝีมือมันคนละชั้นกัน อ่าเนี่ยชุดนอนปลาฝันเนี่ยกดเข้าไป เนี่ยชุดนอนปลาฝัน ซึ่งไม่ต้องถามนะว่าเอาไหมไม่น่าเอานะ ดูจากสภาพการแต่งตัวของมันแล้วอืม โอเค ไม่น่าจะเอานะมันยังไงสวยก็จริงอะแต่รู้สึกมันไม่อยากได้อะ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดให้ถึง ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่า เราใกล้จะถึงห้าร้อยผู้ติดตามแล้วนะก็ฝากกดให้ด้วยนะครับนี่ อ่าไว้เจอกันคลิปหน้าผมจะมารีวิวชุดอะไร ก็รอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ